สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของการขายของแล้วก็พยายามชูจุดขายขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ธุรกิจเนี่ยมักจะทำกันก็คือเราระบุแล้วว่าจุดขายคืออะไร แล้วเราก็ไปบอกทีมคอนเทนต์นะครับหรือทีมครีเอทีฟบอกว่าช่วยหาวิธีการนำเสนอจุดขายเนี่ยให้มันโดนใจหน่อยนะครับทีมคอนเทนต์บอกว่าไปเขียนมาให้หน่อยนะครับเขียนแล้วอธิบายจุดขายนี้มาให้แบบว่ามัน น่าดึงดูดทำให้มันเรียกว่าคนเนี่ยรู้สึกต้องการมันนะครับครีเอทีฟบอกว่าไปคิดออกมาว่าทำอย่างไรเพื่อให้จุดขายเนี่ยมันเป็นที่โดนใจคนนะครับมันสามารถทำให้คนเนี่ยเข้าใจมันได้นะครับหรือทำอย่างไรก็ตามเพื่อให้เรียกว่ากราฟิกมันดูโดดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในบ่อยกับการเรียกว่าเอาจุดขายไปขายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือ ต่อให้ไปทำมาเนี่ยนะครับมันก็ไม่โดนสักทีนะครับซึ่งแล้วพอไม่โดนปุ๊บก็ไปโทษกันครับว่าเขียนไม่ดีเอ่อเรียกว่าอะไรฮะไปทำ artwork ไม่โดนนะครับไปทำ artwork ไม่สวยไม่โดนใจนะครับหรือหนังไม่โดนอะไรก็ว่ากันไป แต่เอาจริงๆแล้วคำถามต่อมาที่เราถามมันก่อนเลยคือว่า จุดขายที่ว่าเนี่ยมันเป็นจุดขายจริงๆหรือเปล่านะครับหรือมันไม่ใช่จุดที่คุณเอามาขายนะฮะ ที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าปัญหาที่เรามักจะเจอนะครับเวลาเราทำพวก Marketing Strategy เนี่ยนะครับแล้วทำเวิร์กช็อปเนี่ยคือไอ้จุดขายที่เราหยิบออกมาชูเนี่ย มันเป็นจุดขายจริงๆหรือเปล่า มันเป็นจุดที่ลูกค้าต้องการจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคำถามคือจุดขายคืออะไรจุดขายคือสิ่งที่คนอยากขายหรือสิ่งที่คนอยากได้ถูกป่ะใช่ไหมฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่มันมันคล้องกันคือหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ไอ้คนอยากขายด้วยแล้วไอ้คนอยากไอ้คนซื้อก็อยากซื้อด้วยเนี่ยมันก็เป็นจุดขายที่ดีใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นจุดมันเป็นจุดที่ไอ้คนขายอยากขายแต่ไอ้คนซื้อไม่ได้อยากซื้อเนี่ยมันคือเรียกว่าจุดอยากขาย <laughs> มันคือจุดอยากขายแต่มันไม่ใช่จุดอยากซื้อนะฮะนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จะบอกบ่อยๆว่า เอ่อสิ่งที่ธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยมักจะพลาดกันนะครับโดยเฉพาะธุรกิจอ่าเรียกว่าอาจจะเป็นแบบอ่าเรียกว่ามือใหม่หรือเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยซึ่งอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีปัญหาบ่อยๆก็คือ แล้วจุดขายของฉันคืออะไรใช่ไหมฉันก็เอาของที่ฉันไม่เหมือนคนอื่นมาหรือไปสร้างไปสร้างอะไรบางอย่างที่เราคิดว่ามันต่างจากคนอื่นแล้วเราก็เอามาพูดกันว่านี่คือจุดขายนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะ เพราะจุดขายที่ดีไม่ได้แปลว่ามันต้องต่างจากคนอื่นนะครับคือมันต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการก่อนด้วยนะฮะคือถ้ามันต่างจากคนอื่นแต่ลูกค้าไม่ต้องการมันมันก็คงไม่ใช่จุดขายใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนนิดนึงนะว่าปัญหาเนี้ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ธุรกิจขนาดเล็กนะธุรกิจขนาดใหญ่บางทีก็เป็นนะฮะเพราะบางทีมันเกิดขึ้นจากการไปทำ research มาแล้วก็เข้าใจผิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นแบบว่า คนที่เป็นผู้ออกแบบอะไรเงี้ยนะครับเวลาออกแบบเนี่ยบางทีก็อินไงอินแบบว่าเออแบบเฮ้ยฉันทำไอ้นี่มาฉันก็ต้องชูว่าวันฉันทำนะครับบางทีมันก็มีเรื่องศักดิ์ศรีมันมีเรื่องของความภูมิใจในสินค้าอย่างเงี้ยเป็นต้นก็พยายามบิวบิวอ่ะ นะครับแต่แต่พวกนี้เนี่ยมันก็เลยต้องกลับมาไงว่าในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดเนี่ยเราก็ต้องถามว่าจุดขายที่ดีมันคืออะไรนะครับแล้วก็จุดขายที่เราเรียกว่าจุดขายที่แท้จริงมันคืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองเป็นภาพนะฮะผมผมอยากให้เห็นภาพแบบเร็วๆแล้วกันง่ายๆก็คือว่าสมมุติเรามี คุณสมบัติหรือคุณประโยชน์ของสินค้านะเป็นวงกลมเริ่มเริ่มวงหนึ่งเนี่ยนะฮะคือมันอาจจะมีประโยชน์เยอะมากมันอาจจะมีสรรพคุณเยอะมากอะไรเป็นต้นนะนึกนึกถึงพวกอาหารและยาก็ได้นะครับคือสรรพคุณมันเยอะมากใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิดเป็นมองเป็นมือถือคือมือถือมันมีฟีเจอร์เยอะมากถูกไหมฮะ สิ่งที่เราอยากได้จากไอ้มือถือเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะฮะเราอาจจะแค่ต้องการ ส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นซึ่งไอ้ส่วนหนึ่งที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออาจจะเป็นแค่ วงกลมเล็กๆวงหนึ่งซึ่งมันแค่ไป intersect กับไอ้วงกลมใหญ่เมื่อกี้นะครับคือหมายความว่าเราแค่ต้องการส่วนหนึ่งของบรรดาสรรพคุณที่เมื่อกี้โม้มาทั้งหมดอะผมต้องการแค่เนี้ย <laughs> ใช่ไหมฮะเออนะครับแล้ววงแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครปฏิบัติต่อได้จะพบว่ามันจะมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากได้แต่สินค้าเนี่ยยังไม่มีนะซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมันคงเล่าต่อมันคือเรื่องของเขาเรียกว่า unmet need นะฮะก็คือความต้องการที่ไม่ยังไม่ถูกบรรลุนั่นเองแล้วซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนา product ต่อไป แต่ไอ้จากรูปเนี้ยนะครับที่เป็นวงกลมสองวงซ้อนกันเนี่ยคือไอ้วงใหญ่มันคือวงที่สินค้าทำได้แล้วก็วงเล็กมันคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการอ่ะมันไม่ใช่วงเดียวกันนะฮะ มันเป็นแค่วงที่มันทับซ้อนกันแล้วก็มีไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจุดขายไงเพราะจุดขายมันคือจุดที่ ไอ้ตรงเนี้ยขายให้กับลูกค้าคนนี้ได้ และลูกค้าคนนี้อยากได้ด้วยใช่ไหมนะมันถ้าเกิดอย่างที่เราคุยกันก็คือจุดที่ลูกค้าอยากซื้อและเป็นจุดที่ธุรกิจอ่ะก็อยากขายเพราะมันมันขายได้ใช่ไหมครับนะฮะมันก็มันก็สามารถสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆของสิ่งที่เรียกว่าจุดขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเวลาเราหยิบจุดขายมาพูดเนี่ยผมจะพูดเสมอว่า เรามองออกใช่ไหมว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็มันคือสิ่งที่เราทำได้มันสัมพันธ์กันนะครับอืม ทีนี้ ในยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขสำคัญที่มีบทบาทกับการทำจุดขายพอสมควรก็คืออย่างแรกที่หนึ่งก็คือว่าเราสามารถทำลูกค้าได้หลาย segment ลูกค้าได้หลายกลุ่มถูกไหมฮะก็คือเช่นการลงโฆษณาเนี่ยเราสามารถลงกับลูกค้าได้หลากหลายกลุ่มมากซึ่งลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีจุดขายไม่เหมือนกันถูกป่ะเพราะลูกค้าแต่ละกลุ่มก็อยากได้ของไม่เหมือนกัน อันเกิดขึ้นจากว่าเพราะเขามีปัญหาแตกต่างกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นแบบหลักการพื้นฐานของว่าด้วยเรื่องการสื่อสารการตลาดในยุคดิจิตอลนี่แหละใช่ไหมฮะก็จะเห็นภาพว่าเพราะฉะนั้นธุรกิจต้องวิเคราะห์จุดขายให้ออกว่าจุดขายของธุรกิจเราเนี่ยมันมีหลากหลายนะแต่มันหลากหลายไปตามบริบทของคนที่ชื่อว่าลูกค้าใช่ไหมครับอ่านี่อันนี้ก็คือเป็นเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องวิเคราะห์จุดขายกันให้ขาดเสียก่อนซึ่งอันนี้ส่วนมากจะทำกันในขั้นตอนของสิ่งที่ชื่อว่า Marketing Strategy นะครับ Marketing Strategy ต้องวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ชัด แล้วพอมันชัดปุ๊บเนี่ยไอทีมคอนเทนต์ทำงานต่อง่ายไง เพราะทีมคอนเทนต์มันจะนึกออกว่าโอเค ฉันจะต้องพูดอันนี้พูดกับใครนะฮะพูดกับใครแล้วก็ พูดอย่างไรนะครับเพื่อให้มันต้องใจกับคนคนนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดเราหยิบฟีเจอร์มาแล้วบอกว่าให้ไปพูดอันเนี้ยนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ได้อยากได้เนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆ ถามว่าคุณแก่ครับมันเป็นไปได้ไหมว่าจุดขายอันเนี้ยเดิมลูกค้าไม่ต้องการ แต่เราพยายามบิวให้เขาต้องการเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ผมบอกมันก็มันไม่ได้บอกเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้นะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่เดิมลูกค้าอาจจะไม่เห็นความสำคัญ หรือลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่จำเป็น หรือลูกค้าเขามองข้ามไป แล้วเราก็ทำงานครีเอทีฟใช่ไหมงานงานคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อกระตุกให้เขาคิด แต่แน่นอนคุณจะพบว่ามันก็ยากไงถูกป่ะมันก็คือเราเอาของที่เขาไม่เคยสนใจมาให้สนใจเนี่ยมันยาก แต่ถ้าเกิดคุณเอาของที่เขาสนใจอยู่แล้วทำให้มันน่าสนใจเพิ่มขึ้น อันเนี้ยง่าย มันง่ายกว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดไปของที่เขาสนใจอยู่แล้วเนี่ย บางทีไม่ต้องมาลูกเล่นกันเยอะนะ แค่บอกว่ามีเขาก็ซื้อแล้วนะ <laughs> ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมันมันคือหลักการก่อนง่ายๆนะครับว่าเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยมันสัมพันธ์กับสิ่งที่ชื่อว่า Marketing Strategy ผมจะพูดเสมอเวลาผมสอนคลาส Content Marketing กับสอนคลาส Marketing Strategy ว่าเอาจริงๆแล้วสิ่งที่ควรจะมาก่อนคือการกำหนดตัวกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จุดขายให้ชัดในฝั่งของ strategy นะนะครับแล้วคุณค่อยมาทำคอนเทนต์แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำมาก่อนเนี่ยไอคอนเทนต์จะเหนื่อย เพราะคอนเทนต์ก็แบบแล้วฉันจะต้องเล่ายังไง แล้วฉันจะอะไรเป็นต้น แล้วเราก็จะเจอบ่อยๆคือเจ้าของธุรกิจบางคนก็เรียกว่าอยากจุดอยากเอาจุดขายนี้มาพูดนะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมเอาจุดขายนี้เขาบอกว่าเพราะจุดขายนี้ฉันชอบ <laughs> ซึ่งแต่แต่พี่ชอบกับลูกค้าชอบมันคนละคนกันนี่ครับใช่ไหมครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาเนอะนะครับก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ใน episode นี้แล้วกันว่าเวลาเราขายของเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้นะครับ อย่าพลาดนะฮะอย่าพลาดในการหยิบจุดขายที่ไม่ใช่ออกมาขาย เพราะว่าถ้าหยิบจุดขายที่ไม่ใช่เอามาพูดเนี่ยนะครับเหนื่อยมากที่จะให้มันกลายเป็นจุดขายจริงนะครับเพราะว่าแน่นอนอย่างที่บอกครับมันเป็นจุดอยากขาย ไม่ใช่จุดที่ลูกค้าอยากซื้อโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ใน episode นี้นะครับและติดตามการใน episode หน้านะฮะว่าหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ